สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะ โค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนตบลูกยางสาวไทยเนี่ย บอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ย ระดมเตรียมสองแผนนะคะ ในการรับมือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะ ส่วนรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ เจอใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียหรือญี่ปุ่นค่ะ ล่าสุดนะคะ โค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรออกมากล่าวว่า วันนี้ทั้งการรุกเราจะเสิร์ฟไปที่ตรงไหน และการรับเราจะมีวิธีรับมือในจังหวะแรกยังไง อันนี้ในภาพรวม ส่วนในรายละเอียดเชิงลึกว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหน อันนี้คงบอกไม่ได้ และเรายังวิเคราะห์แนวทางการเล่นของคู่แข่งว่าเขาจะเล่นยังไง เราเตรียมแผนรับมือไว้สองแผน อย่างแรกแผนที่เขามีเซตเตอร์อยู่ด้านหน้า เขาจะเล่นยังไง และเรามีเซตเตอร์อยู่ด้านหลัง เราจะเล่นแบบไหน เรามีเซตเตอร์อยู่หน้า เราจะเล่นยังไง ซึ่งนักกีฬาก็เข้าใจในแนวทางของเรา ซึ่งก่อนแข่งขัน เราก็จะกำชับกันอีกครั้ง ก็จะเน้นในเรื่องของการเสิร์ฟ และการรับเสิร์ฟให้มีประสิทธิภาพ เนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่มีคุณภาพสูง อันดับโลกของเขาสูงกว่าเรา จุดเด่นเขามีผู้เล่นดี และมีผู้เล่นที่เป็น key player ที่ค่อนข้างจะเด็ดขาด ตีบอลได้ดีมากๆ สปีดบอลเขาเร็ว และเขามีบล็อกที่สูงใหญ่ ส่วนจุดอ่อนของเขา ผมว่าเขามีไม่มาก ก็อาจจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการเล่น สไตล์การเล่นแบบยุโรป การเล่นแบบผสม ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก หรือการเคลื่อนที่ไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าสวีเดนกับเนเธอร์แลนด์ไม่เหมือนกันแน่ๆ เพราะเนเธอร์แลนด์เล่นเร็ว เล่นหนัก บล็อกใหญ่ เสิร์ฟแรง อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย ถ้าถามว่าเราอยากเจอคู่แข่งชาติไหนระหว่างญี่ปุ่นและเซอร์เบีย เรามองว่าเจอทีมไหนก็ได้ เพราะหลังจากที่เราเอาชนะสวีเดนแล้ว เราก็เตรียมวางแผนทั้งในแง่ที่เราจะต้องเป็นที่หนึ่งหรือที่สองในสาย ซึ่งก็มีแนวทางที่เราจะเจอทั้งสองทีมเอาไว้แล้ว เราศึกษาข้อมูลของทั้งสองชาติแล้ว ว่าเราจะเล่นยังไง แต่เราก็ขอผ่านไปทีละวันก่อน ยังคิดถึงตรงนั้นไกลไม่ได้ นี่นะคะก็เป็นคำสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะคะ ที่ออกมาบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีการรับมือแล้วก็วางแผนที่จะสู้กับทีมเนเธอร์แลนด์อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คิดว่าแผนของโค้ชอ๊อดเนี่ยจะสามารถทำให้ทีมสาวไทยของเราล้มเนเธอร์แลนด์ได้หรือไม่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ